สวัสดีครับ พบกับช่องนายเหน่อครับ วันนี้มาแกงสับปะรดใส่เนื้อครับ สับปะรดหั่นตามชอบครับ แต่ผมชอบแบบซอย มันเข้าน้ำเข้าเนื้อดีครับ มันวัวผมหั่นแยกออกมาครับ เพื่อจะได้เอาไปเจียวแล้วผัดกับพริกแกง เพิ่มความหอม ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หั่นตามชอบครับ มาทำกันเลยครับ ใส่มันวัวที่เราหั่นไว้ เจียวให้น้ำมันออก ใส่พริกแกงเผ็ด แล้วก็ใส่กะทิได้เลยครับ เคี่ยวพริกแกงให้หอม แล้วใส่เนื้อลงไปได้เลยครับ เคี่ยวเนื้อต่อครับ เติมน้ำลงไปครับ น้ำมากน้ำน้อยตามชอบ เคี่ยวพริกแกงจนหอม ปรุงรสด้วยเกลือ ผงนัว น้ำปลานิดหน่อยครับ เพิ่มความหอม ชิมดูได้รสชาติที่เราชอบ ใส่สับปะรดได้เลยครับ
นี่นะหลังคาไอ้ บ้านแม่ชีไม่เหมาะที่จะทำ ติดกัน เดี๋ยว
เคี่ยวสับปะรดทิ้งไว้สักพัก เพื่อให้สับปะรดคายความเปรี้ยวความหวานออกมา ทำให้รสชาติกลมกล่อม เสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมให้แกงของเราครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
เสียงมันจะติดอะไร กินเลย